สุขสำบายดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คน Kwang E-Lee จะพาพี่พน้องไปเบิงสถานการณ์ราคาฟักแฟงในห้วงเวลานี้ครับ มื้อนี้วันพุธที่ 4 เดือนมิถุนายน 2568 ครับ ราคาฟักแฟงในห้วงเวลานี้ค่อนข้างจะผันผวน ฟักแฟงอ่อนราคาค่อนข้างสูง แต่ในทางตรงกันข้าม ฟักแฟงแก่ราคา กลับตกต่ำลงมาครับ ในห้วงเวลาก่อนหน้านี้ ฟักแฟงอ่อนราคาตกต่ำแต่ฟักแฟงแก่ ราคาค่อนข้างสูง สถานการณ์ราคาฟักแฟงเป็นหยังคือผันผวนแบบนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พน้องไปพบพ้อกับเจ้าของสวน ไปพบพ้อกับพ่อค้าคนกลาง พิกัดหม่องนี้อยู่ดอนตำแย่ บ้านค่อนกามหมู่ 4 ตำบลค่อนกาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ Kwang E-Lee จะพาพี่พน้องไปหาคำตอบ ไปหาข้อมูลกับเจ้าของสวนและพ่อค้าคนกลาง ติดตาม Kwang E-Lee ไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ
นี่พวกใดเขาปลูกเขาสิ
ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือบักแฟงครับ ฟักแฟงแก่ ฟักแฟงแก่ เก็บจากสวนครับ รอขนส่ง คัดคุณภาพเรียบร้อยครับ หน่วยหนึ่งประมาณ 3-5 กิโล มาค่ำๆครับ มาค่ำๆ มาค่ำๆมาตอนค่ำตอนแลง
โอ้ยเห็นอยู่โอ้ยน้องนี่มันสิเซ็กตลอดเลยว่ะ เดี๋ยวสิลงหยังแน่นะ แต่ส่วนมากก็บ่ลงหลาย ตัวนี้ลงแล้วนี่ขอให้ลงแล้ว
คือคลิปนี้เดี๋ยวลงให้พี่ให้น้องได้เห็น เพราะว่ามันเป็นปัญหาของพี่น้องบ้านเฮาเนาะ
โอ้ทั่วไทยเลย
ครับ สินค้าเกษตร ปีนี้บ่เป็นราคาจักแนว บ่เป็นราคาจักแนวบ่ว่าสิเป็นตลาดภายในประเทศตลาดต่างประเทศส่งออกบ่ได้ครับเฮ็ดให้มีปัญหาพุ่นละ
นี่ปัญหา
ทั้งพ่อค้าคนกลางเพิ่นว่าตั้งแต่แผ่นดินไหวเป็นต้นมาเนี่ยสินค้าส่งออกบ่ได้เลย
แม่นครับ
ครับ พอดีมื้อนี้ Kwang E-Lee มาพ้อค่ำๆครับ พาพี่น้องมาเบิ่งผลผลิตของบักแฟง ฟักแฟง บักแฟงแก่ครับ บักแฟงแก่
เดาเบิ้ง
อยู่นี่ประมาณจักตันเนี่ย ประมาณตันห้า โอ้ย ทำตันห้า ผมว่ามันหน่อยหมดแล้วเนี่ย แน่มึงงวย แน่มึงงวย ประมาณ 2 ตันเนาะ
การ 2 ตันแหละผมเนี่ย
ประมาณ 2 ตันครับ ประมาณ 2 ตัน ครับ
บางคนเก็บไว้ครับประมาณ 2 ตัน ก็รถอยู่ดอกคือมัน
มื้อนี้พิกัดอยู่
คอนกาม
หม่องนี่เพิ่นเอิ้นหยังก่อนฮะ ดอนตำแยบ่ พิกัดอยู่ดอนตำแย บ้านคอนกาม หมู่ 4 ตำบลคอนกาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ พาพี่น้องมาเบิ่งการเก็บผลผลิตบักแฟงแก่ เพื่อส่งขายโรงงานเฮ็ดไส้ขนมเปี๊ยะ
แม่นครับ
จากต้นทาง จากสวนเกษตรกรอีหลี ปีนี้ราคาค่อนข้างจะตกต่ำ พอราคาตกต่ำก็มันเป็นผลเนาะ ลงทุนไว้ ถามว่าที่เฮาถิ่มไว้เนี่ย ตั้งแต่ปลูกฮอดมื้อนี้นี่ คุ้มค่าบ่เนาะ คุ้มค่าการลงทุนบ่
บ่คุ้มครับ บ่คุ้ม
รอบนี้บ่คุ้มเนาะ
แม่น
เพราะว่าราคาบักแฟงอ่อนก็ลง บักแฟงแก่ก็ลง มันไหลกันไปนำกัน
ครับ
ที่มันเป็นจังซี่ เพราะว่าพี่น้องเฮาปลูกท่วมกันหลาย
ค่ะ ภาคใต้กับภาคเหนือจากบ่เคยปลูกก็ปลูก
กับช่วงแรกๆ อันพ่อค้ามาสั่งเก็บ แล้วบ่มาเอาของสวนกะหลาย
พ่อค้าสั่งไว้ก็บ่มารับไป
แม่น เท่าที่ได้ยิน
ครับ
3 ตันนี่ของพ่อใหญ่
อย่าว่าได้ยิน
อยู่นี่ก็เป็น พ่อค้ากะเทคือกันแม่นเนาะ
เทคือกัน
3 ตันบ่ฮอดได้ขาย
พ่อค้ากะเทคือกัน 3 ตัน
สั่งแล้ว
ครับ
โอ้ ติดบ่รับ บ่รับ
มันอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน ภาคเหนือเพิ่นก็ปลูก ภาคใต้ก็ปลูก
แม่น
อีสานก็ปลูก มันท่วมกัน
นี่ช่วงนี้
เป็นช่วงที่ว่าอันแผ่นดินไหวมื้อนั้นพอดีแหละ
ครับ ช่วงเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแม่นบ่
แม่น
กับพากัน
สินค้า
หลังจากมื้อนั้นสงักเลย
ครับ จากเหตุการณ์มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ก็คือการส่งออกมีปัญหา เฮ็ดให้ผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้อง ติดเกือบทุกรายการแม่นบ่
แม่นครับ ช่วง ช่วงหน้านั้นแฟงอ่อนยังอยู่
ครับ
5-6 บาท
ครับ
มันเสียง่าย บ่ได้ต่างกับไอ้ดอก
บอกเพิ่นนะ
เพราะว่ามันเก็บได้บ่โดนเนาะ บักแฟงอ่อนก็เก็บได้บ่โดน
แล้วก็เวลาขนส่ง
ครับ
มันเสียง่าย
ครับ
ไม่ เหมือนช่วงนั้นแบบส่งออกนอกไม่ได้แล้ว ทางใต้ก็มาแก่ พอออกได้ปั๊บทางใต้ก็แก่พร้อมกันไปเนี่ย จากก่อนหน้านี้ทางอีสานสิได้เร่งออก
ครับ
แล้ว
มันหลายช่วงเนาะ
แม่น
เปิดพร้อมกัน ปลูกพร้อมกัน บัดนี้ผลผลิตก็ออกไล่ๆกัน ก็เฮ็ดให้มีปัญหา
มันฉาบฉวยคือดอกหอม
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตลาดภายในเฮามันก็อยู่ในช่วงของ
ส่งออกบ่ได้
ส่งออกบ่ได้นำแล้วภายในเฮามันระบายออกบ่ได้นำครับ
ในบ้านเฮามันก็บริโภคทำเก่า
คือมันบ่มีการมีงานเนาะมันช่วงนั้น เทศกาลงานใส่สินค้าเกษตรบ่มี
โรงเรียนกับปิดช่วงนั้น
โรงเรียนก็ปิด งานบุญก็บ่มี มีอย่างเดียวคือบุญบั้งไฟ <laughs> บุญบั้งไฟก็บ่
มันบ่พอเพราะเขาจะแบกครับ
มันเกิดมาบ่ตรงกับราคามันเนาะเฮ็ดจังได๋มันเกิดมา อย่าเกิดมาบ่มีราคามันเกิดไปได้ที่หม่องควร
อันนี้ขายบักแฟงแก่แม่นบ่ครับ
แม่น
ขายบักแฟงแก่ ของเฮาอยู่นี่พื้นที่จักไร่ครับอยู่นี่
เกือบ2 ไร่
เกือบ2 ไร่บัดนี้เพิ่นมาเหมาสวน
แม่น
มาเหมาสวนคาดว่าจะได้อยู่ประมาณจัก3-4 ตัน
อย่าไปเว้า
อย่าไปเว้า
10 กว่าตันพุ่น
10 กว่าตัน
ตั้งแต่ขึ้นวันนี้4 ตัน 5นี่กับมื้อนี้ไปละ3 ตัน 5นี่
เอามื้อนี้เอาไปแล้วบ่
แม่นไปเที่ยวนึงจนบ่ฮู้บ่เก็บออกนี่เก็บแค่นั้นน้อยเดียวนี่
เอามื้อนี้เอาไปจักตัน
3 ตัน 5แล้ว
มื้อนี้3 ตัน 5แล้วมื้อนี้ส่วนที่เหลือนี่ประมาณจักตัน
หลายเด้อบ่ต่ำกว่า8-9 ตันเกือบ10 ตันไว้เลยบ่เหลืออยู่นี่
แสดงว่าทั้งหมดนี่ประมาณ
10 กว่าตันครับ
ประมาณ10 กว่าตัน
แม่น
เพิ่นให้หลายปานใดบัดนี้เพิ่นเหมาไว้หลายปานใดเหมาพ่นล่างพ่นนี่ล่ะเอา
โอ้ยเหมาล่างพ่นละเพิ่น
ครับ
5,000
5,000 5,000ก็อดสมอดสาเนาะ
แม่น
อดสมอดสาไป บักฟักบักแฟงแก่นี่เอาไปส่งไสก่อนครับ
ส่งโรงงานขนมครับ
ส่งโรงงานขนม
ครับผม
บัดนี้เขาว่าโรงงานขนมนี่จังหวัดใดครับ
สระบุรีครับ
สระบุรี
แต่ว่าจุดที่ส่งมื้อนี้เนี่ยคือสระบุรี
ที่เอาไปมื้อนี้สระบุรี
ครับผม
แต่ว่ารอบต่อไปจะไปส่งไสก็บ่ฮู้
ไปรอบมื้อนึงไปโคราช
มีหลายหม่องครับ
โอ้วางเที่ยงเอาไปโคราช โคราชสระบุรี
ตามออเดอร์
ตามออเดอร์
พิจิตร
พิจิตรก็ไป
แม่นค่ะ
โอ้ เอาไปเฮ็ดใส่ขนม ใส่ขนมเปียเฮามานี่ปีนี้เป็นหยังคือราคาลงคักแท้ครับ
ให้คำตอบไม่ได้
ให้คำตอบบ่ได้
บอกอาจารย์เนี่ย
บ่ที่บอกนี่บ่แม่นหยังใดตอนนี้นี่ ผมขออนุญาตเด้อผมจะไปลง YouTube บัดนี้พี่น้องสิได้ฮู้นำว่าปัญหาที่มันลงราคานี่เพราะว่าหยังเพิ่นจะได้วางแผนในการปลูกถือกว่าเขาจะปลูกช่วงใดครับจังใดนี่นะ
ค่ะเมื่อกี้ช่วงบักแฟงอ่อนมันลงราคาโลละ50 สตางค์
ครับ
มันเก็บขายบ่คุ้มค่าแรงค่าเมื่อยเขาก็เลยปล่อยแก่หลาย
เพราะว่าบักแฟงออกหลายแม่นบ่
แป้งออกหลายปีนี้
บักแฟงออกหลายปีนี้
แม่นเราค่ะ อ่อนราคาตกต่ำ
คือราคาบักแฟงดิบบักแฟงอ่อนนี่ราคา50 ตังค์
แม่นเขาก็เลยปล่อยแก่หลาย
ก็เลยปล่อยแก่เพราะว่าเก็บขายก็บ่คุ้ม
แม่นแต่นี่พอแก่หลายอ่อนมีราคาป่ะนี่
บัดนี้คือช่วงนี้ราคาแก่
ตกต่ำ
ตกต่ำเพราะว่าเฮาปล่อยให้มันแก่
อ่อนมี แม่น
มันมีราคานะครับ
บัดนี้
อ่อน
ตัวบักแฟงอ่อนบัดนี้ราคาเท่าไหร่เดียวนี่ครับ
เกือบ10 บาทพุ่นค่ะ
เกือบ10 บาท
แม่น
อ่อนซ่อนเด้
ก่อนหน้านี้บักแฟงแจแพงบักแฟงอ่อนถือค่ะ
ก่อนหน้านี้บักแฟงแก่นี่บ่มีขาย
ค่ะว่าไม่ขายค่ะหายากโล15 บาทพุ่น
โล15 บาท
แม่น
หาบักแฟงก็บ่มี
แม่น
เพราะว่ามีแต่บักแฟงอ่อน
แม่นตกราคา
บาดนี้พอจะปล่อยให้แก่บักแฟงอ่อนบ่มี
แม่น
สลับกัน
แม่น
โอ้ย ผู้ปลูกเนาะ เห็นอกเห็นใจอยู่ได้ คือลงทุนเนาะ
ค่ะ
เจ้าของสวน
ถ้าสิให้มีราคาก็ต้องช่วงปลูกช่วงหลังเกี่ยวข้าวแล้วให้มันไปแก่ช่วง กุมภามีนาค่ะกุมภามีนาเมษา
คือบักแฟงแก่กุมภามีนาเมษานี่มีราคาแม่นบ่ครับ
แน่นอนค่ะ
เจ้าของสวนกับแม่นานี่พอตายแต่ว่าผู้เขาอยู่ปลายทางกัน
ก็ได้อยู่
เขาได้อยู่
เขาได้อยู่ บัดนี้พวกเฮาเป็นได้หนาเอาเว้ากันตรงๆนี่ล่ะเอา เฮาได้หลายปานใด
ค่ะ
เอาเป็นบ่ตัวกันนี่ล่ะเอา
ค่ะส่วนมันมีราคามันก็ได้น้ำอยู่ราคาโลละ
บ่ช่วงนี้เอาช่วงนี้เอาช่วงนี้ช่วงราคามันตกนี่ล่ะเอา
หักลบกบหักค่าน้ำหมูน้ำมันค่าคนงานค่าซื้อสวน
ครับ ครับ
โลละ
สิอยู่วังบ่เกินกำไร
บาทหนึ่ง
บ่เกินบ่50 ตังค์อย่างมาก
คือกำไรได้อยู่
หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วนี่
กิโลละ50 ตังค์
บ่เกิน
บ่เกินแม่นบ่ครับ
ครับ
แม่นค่ะ
บางเทื่อกะสลึงหนึงก็ได้ก็ยังมีหักแล้วอะ
แสดงว่าเฮาก็ได้ซ้ำกันกับเจ้าของสวน
แบ่งครึ่งค่ะ
แม่นบ่ครับเจ้าของสวนก็ได้ราคานี่ล่ะเฮาก็ได้ราคานี่ล่ะ
แม่นค่ะแบ่งครึ่งเลย
หักค่าใช้จ่ายแล้ว
ขึ้นอยู่กับว่าสวนสิปลูกของได้ว่าคุณภาพบ่ถ้า
ครับ
บ่เน่า
ครับ
กะสวนก็ได้หลาย
บัดนี้สวนนี่เป็นจังไดคุณภาพบ่
คุณภาพครับโอเคนะครับเมืองแห้ง
ยกโป้นะ
สวนนี่คุณภาพเลยแม่นบ่
ครับผม
ยอดได้ว่าสันยกโป้ไปเนี่ย
บัดนี้เจ้าของสวนนี่เอามาใกล้ๆเจ้าของสวนมาใกล้ๆสวนคุณภาพนี่ บักแฟงบ่ค่อยมีปัญหา
บ่ใครมีปัญหาครับผม
เอาแนะนำให้พี่น้อง
นะครับ
แนะนำให้พี่น้องหูจักแน่ซื้อจังไดนี่ซื้อจังไดเอา
ในปรุงแก้วค่ำครับ
นายปรุงแก้วคำ
ครับ
ปีนี้ปลูกบักแฟงพันธุ์หยังครับ
อันนี้พันธุ์ผสม ทองผสมเพชร
ห้องผสมเพชรครับ
ปินเพชรกับปินแก้วบ่
ปินเพชรกับปินทองครับ
ปินเพชรกับปินทองผสมกันคือหมายความว่าเอาทั้งสองพันธุ์มาปลูกอยู่ในแปลงเดียวกัน
ปลูกเป็นกันมันผสมเกสรกัน
แล้วเวลามันจะผสมเกสรมันจะดีขึ้น
มันจะหน่วยทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ครับผม
โดยเฉลี่ยนี่หน่วยหนึ่งประมาณ7 กิโลครับ
ถ้าโดยเฉลี่ย
เอาตัวที่ผ่านคุณภาพแล้วนี่ที่ผ่านการคัดแล้วเนี่ย3
3 กิโลขึ้นครับ
กิโลขึ้น
ครับผม
มี3 โล 5 โล
ก็ถือว่าคุณภาพผ่านแม่นบ่
นี่แหละนี่แหละครับนี่
แม่นครับ
เบิ่งเอา
ขนาดนี้เลย เบิ่งเอาหน่วยมัน
ขนาดนี้แม่นบ่ ขนาดนี้คุณภาพ
ครับ
เอาให้เห็นจะๆโอ้ยขออนุญาตเด้อเอาในหนาเนาะในหนาอยู่ไอ้ซึ่งได้ก่อน
ซื้อเติงมันดอนในงามครับ
เติงบ้านดอนไม้งาม
ครับผม
บ้านดอนไม้งามอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ
แม่นครับ
เขตติดต่อกับอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ
แม่นครับ
หมายเลขโทรศัพท์
094
094
367
367
7794
7794รับซื้อสินค้าทางการเกษตร ประเภทได้แน่
กะช่วงนี้เอาเป็น ฟักอย่างเดียว
ช่วงนี้ฟักอย่างเดียว
ครับผม
ถ้านอกช่วงนี้เนี่ย
กะ พวกพริก
พริกก็เอา ดอกหอมเอาวะ
ดอกหอมพวกไอ้
ดอกหอม
หอมสด
หอมสด
บักอื้อ
ข่าตะไคร้บักอื้อ
ข่าตะไคร้มื้อนี้เอาเบิดเลย
เอาเบิด
แต่ว่าก็เอาตามช่วงมัน
ตามช่วง
ครับผม
คือตามฤดูการปลูกเนาะ
แม่ครับตามเทศกาลการปลูก
ครับ ซื้อตามฤดูมัน ครับปลูกหยังถ้าบ่มีหม่องไปหม่องมา
กะ
ติดต่อกับพ่อค้าเฮาอยู่ในพื้นที่บัดนี้เฮาสามารถรับซื้อในเขตใดได้แน่เนี่ย
ผมซื้ออยู่นี่อยู่บ้านแถวบ้านเฮานี่แหละครับขามไปซื้ออยู่ ทั้งฝั่งหัวท่านนะครับส่วนมาก
เขตที่เฮาไปนี่รัศมีการรับซื้อเฮาไหมครับ
ศรีสะเกษอุบล
ศรีสะเกษอุบล
สองอย่าง
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ศรีสะเกษอุบลยโสใกล้ๆนี่ก็ไป
ยโสก็ได้
ยโสก็ได้ยโสร้อยเอ็ดสุรินทร์นี่ละแวกนี้ได้อยู่แม่นบ่ คือหมายความว่าต้องมีของ
แม่นครับ ต้องมีของต้องมีคุณภาพ
ครับต้องมีของต้องมีคุณภาพ
เพราะว่าพ่อค้าก็ต้องอาศัยคุณภาพส่งคือกัน
แม่นครับ คือถ้าของบ่มีคุณภาพเข้าใจกันเนาะ
แม่นครับ
มันไปบ่ได้มันไปบ่ได้เสีย
มันออกก็ได้
เสียทั้งคนขายเสียทั้งคนปลูก ครับเสียหอนแม่ค้าพอละไปนำกัน
เดี๋ยวเริ่มต้นตั้งแต่ค่าน้ำมันหมดละ
ครับ
ไปหอดไปได้ของมันกะ
ผมเห็นเก็บหลายมือแล้วนะ
เดี๋ยวหลายมื้อจังได๋
ครับ
หลาย
ผมก็เลยสงสัยว่า มา
ไม่พอว่ามันสิหลายครับปานนี้จักเที่ย
บักแฟงเฮานี่เก็บอ่อนไปได้หลายปานไหนก่อนจะมาปล่อยให้แกเนี่ย
3 ตันกว่าอยู่มั้ง มันเลย
เก็บได้ 3 ตันกว่า
ราคามันลงก็เลยเซาขาย
พอราคาลงปล่อยให้แกเลย
แม่น
บัดนี้พอจะปล่อยให้แกย่างไปมองได้มีแต่หน่วย
แม่น
คือประเภทว่า ก้าวไปเหยียบหน่วยก้าวไปเหยียบหน่วย
แม่นครับ
เฮ็ดออนต้นทุนการเฮ็ดการบรรจุกันเพิ่ม
อ่อนต้องเก็บก็ต้องจ้างล่าง
3 ตันกว่าอยู่เก็บ
เพราะว่าเขาต้องล่างต้องเช็ดแม่นบ่ครับ
อ่อน
แพ็คอีก
อ่อนในต้นทุนสูง
ต้นทุนสูง
แม่นครับ
ต่อถุงเบิดประมาณ20 บาท
มัน เฮ็ดทับไปแล้ว
Kwang E-Lee ขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนหลายๆครับที่ให้เกียรติรับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับ Kwang E-Lee ก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องบ่น้อยก็หลายครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรเฮาเอาไปใส่วางแผนในการปลูกฝักปลูกแฟงในรอบต่อไปครับ ปลูกในห้วงเวลาใดราคาค่อยจะดีปลูกในห้วงเวลาใดราคาค่อยจะให้พี่น้องอยู่ได้แบบบ่ขาดทุนครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kwang E-Lee ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีเบิดหนี้เบิดสินมีเงินใส่บ่ขาดถุงบ่ขาดไทยครับร่ำรวยร่ำรวยปานำกันสุขคู่สุขคนครับ Kwang E-Lee สวัสดีครับ